สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อะกีดะฮ์ โดยอาจารย์ฮาดีษ บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติในการรับฟังนะครับกับเรื่องราวนะครับที่ผมนั้นได้หยิบยกนำมาพูดคุยกับพี่น้องนั่นก็คือเรื่องราวที่มีความเกี่ยวพันและเกี่ยวข้องกับหลักอะกีดะห์นั่นเองนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์นะครับได้ทรงทำให้พวกเรานั้นได้มีลมหายใจนะครับจนกระทั่งได้กลับมาในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของอะกีดะห์ซึ่งเป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่มีความสำคัญมากที่สุดสำหรับเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับถามว่าเรื่องดังกล่าวตรงนี้นะครับมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับพี่น้องลองนึกตามง่ายๆนะครับว่าหากวันนี้นะครับเรานี่ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่างครบถ้วนอย่างสมบูรณ์แต่ถ้าหากอะกีดะห์ของพี่น้องนะครับเป็นอะกีดะห์ที่มันไม่ถูกต้องเป็นอะกีดะห์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่มันผิดเพี้ยนนั่นหมายความว่าการอิบาดะห์ดังกล่าวของพี่น้องนั้นจะไม่เป็นที่ถูกตอบรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบนะครับท่านนั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าอะกีดะห์นี่มันมีความสำคัญนะครับที่จะทำให้อิบาดะห์นั้นถูกตอบรับประหนึ่งนะครับการละหมาดประหนึ่งการละหมาดนะครับเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้การละหมาดนั้นถูกตอบรับนะครับนั่นก็คือเรื่องของการอาบน้ำละหมาดนั่นเองหากน้ำละหมาดนะครับของเรานี่ นะครับอาบอย่างบกพร่องนะครับอาบอย่างชุ่ยๆนะครับแน่นอนครับสิ่งดังกล่าวนี้มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้การละหมาดของเรานั้นถูกตอบรับได้นะครับดังนั้นเช่นเดียวกันครับวันนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ที่พระองค์นั้นนะครับได้ทรงทำให้พวกเรานั้นได้มาเรียนรู้กันนะครับในเรื่องราวของหลักอะกีดะห์นะครับผม ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องครับ ตำรับตำรานะครับที่เรานั้นได้ทำการพูดคุยกันมานะครับน่าจะประมาณราวๆสัก เกือบ10ตอนได้นะครับน่าจะ10ตอนกว่าๆนะครับ เรานั้นนะครับได้พูดคุยถึงตำรับตำรา1เล่มนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของอัชรุกอวาอิดฟินอิสติกอมะห์นะครับกฎ10ข้อในการยืนหยัดนั่นเองซึ่งตำรับตำราดังกล่าวนะครับเป็นของท่านเชคอับดุลรซากบินอับดุลมุฮซินอัลบัดนะครับซึ่งท่านนั้นเป็นปราชญ์เป็นผู้รู้นะครับอยู่ที่เมืองมะดีนะห์นั่นเองณขณะนี้นะครับเรานั้นก็ได้ เข้าสู่ข้อที่5นะครับซึ่งข้อที่5เนี่ยนะก็ได้ทำการพูดคุยกับพี่น้องไปแล้วนะครับบางส่วนนะครับแต่อาจจะยังไม่หมดนะครับวันนี้ก็ถือเป็นการที่เรานั้นนะครับอาจจะเริ่มเรียนกันเลยนะครับตั้งแต่ข้อ5นะครับถือเป็นการทบทวนไปในตัวด้วยนะครับกฎข้อที่5ครับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องราวของการยืนหยัดนะครับ นั่นก็คือการยืนหยัดนะครับมีความเกี่ยวข้องนะครับกับคำพูดการกระทำและเจตนานะครับ การยืนหยัดนะครับมีความเกี่ยวข้องกับ1คำพูดนะครับ2การกระทำและ3เจตนา สิ่งดังกล่าวนี้นะครับหากพี่น้องนั้นได้รับฟังเรื่องราวของอะกีดะห์ มาอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องจะเห็นได้นะครับว่ามัน มีความคล้ายคลึงนะครับหรือเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนเลย กับกฎนะครับของชาวซุนนะห์ที่ว่าด้วยเรื่องของการอีหม่านนะครับ นั่นก็คือนะครับอีหม่านนี่มันคือการเชื่อนะครับด้วยกับหัวใจนะครับและคือการกล่าวด้วยกับลิ้น หลังจากนั้นก็คือการปฏิบัติด้วยกับร่างกาย เห็นไหมครับว่ามีส่วน3ส่วนนี้เหมือนกันเลยนะครับ การยืนหยัดนะครับมีความเกี่ยวพันกับคำพูดนะครับความเกี่ยวพันกับการกระทำและเจตนาหรือหัวใจนั่นเอง ซึ่งพี่น้องครับ การยืนหยัดที่พึงประสงค์จากบ่าวคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือการยืนหยัดในคำพูดนะครับยืนหยัดในการกระทำและยืนหยัดในเจตนาเจตจำนงของตนหมายความว่าคำพูดของบ่าวคนหนึ่งรวมถึงอวัยวะทุกส่วนและหัวใจนั้นจะต้องมีการยืนหยัดที่มันสอดประสานกัน นั่นหมายความว่านะครับเราเองนะครับบอกว่าหัวใจของเราเนี่ยยืนหยัดนะ แต่เวลาเมื่อพบเจอกับวิกฤตหรือสถานการณ์จริงนะครับ ร่างกายของเรานี่ไม่สามารถที่จะยืนหยัดเฉกเช่นหัวใจของเรานี่ได้ตั้งเจตจำนงเอาไว้อันหนักแน่นนี่นะพี่น้องสิ่งดังกล่าวนี้นะครับก็ไม่ถูกเรียกว่าการยืนหยัด เช่นนะครับเรานั้น ยืนหยัดนะครับในประเด็นที่ว่าเรานี่จำเป็นนะที่จะต้อง ละหมาด5เวลานะครับเรานี่จำเป็นที่จะต้องละหมาด5เวลา นะครับในวันกับคืนหนึ่ง แต่ในขณะนั้นเองนะครับพี่น้องอาจจะกำลัง มีธุรกิจอันใหญ่โตที่จะต้องติดต่อประสานนะครับหรืออาจจะมีกิจกรรมอะไรของพี่น้องที่พี่น้องมองว่าเรื่องดังกล่าวนี้มันมีความสำคัญนะครับการดูฟุตบอลเอ่ยนะครับการประชุมเอ่ยจนกระทั่งนะครับให้พี่น้องนี่ได้ละทิ้งนะครับแล้วก็เอาเรื่องของการละหมาดนี่มาเป็นเรื่องรองแบบนี้ครับจะเรียกว่าการยืนหยัดได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะการยืนหยัดครับมันจะต้องถูกแสดงออกมาด้วยกับการปฏิบัติด้วย เช่นเดียวกันนะครับหัวใจยังไม่พอปฏิบัติยังไม่พอนะครับจะต้อง กล่าวออกมาด้วยกับคำพูดด้วย นะครับจะต้องกล่าวออกมาด้วยกับคำพูดด้วย เช่นนะครับเรานั้นให้การยอมรับนะครับว่า แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยในการพูดในการจาเนี่ยนะครับก็เป็นการพูดจาแบบ อ่อนโยนนะครับเป็นการพูดจาแบบสุภาพไม่แสดงออกถึงความตะกับบรความยโสความโอหังแต่เมื่อถึงเวลาจริงนี่ นะครับ เรานั้นเจอกับผู้คนในสังคม นะครับเข้างานสังคม และเราเองนะครับก็ได้นั่งพูดคุยกับผู้คนในสังคมจนกระทั่งนะครับในที่สุดนี่นะ เรานี่ก็ ทำการพูดคุยนะครับใหญ่โตว่าฉันนั่นมีนั่นมีนี่จบนั่นจบนี่มานะครับเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความโอ้อวดสิ่งดังกล่าวนี้ครับมันก็ไม่ถูกเรียกว่าเป็นการยืนหยัดเช่นเดียวกันดังนั้นครับย้ำกับพี่น้องนะครับว่าการยืนหยัดตรงนี้นะครับมันจะต้องสอดประสานกันทั้งหัวใจนะครับหรือเจตนานะครับรวมไปถึงคำพูดและการกระทำด้วยนะครับ ท่านอิบนุกอยยิมนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับ ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าอัลอิสติกอมะห์นั้น มีข้อเกี่ยวพันกับคำพูดการกระทำสภาพการและเจตนานะครับ ในการบันทึกนะครับในหนังสืออัลมุสนัดของท่านอิหม่ามอะห์มัดเองนะครับ มีรายงานนะครับจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอัน ท่านนั้นได้กล่าวนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายัสตะกีมุอีมานุอับดินอีมานของบ่าวคนหนึ่งคนใดเนี่ย จะยังไม่เป็นอีมานที่มันยืนหยัดฮัตตายัสตะกีมะกอลบุ จนกว่าหัวใจของเขานั้นจะยืนหยัดตามไปด้วย เพราะอะไรครับเพราะเป้าหมาย ของ การกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยนะพี่น้องเป้าหมายสำคัญหรือรากฐานสำคัญประการแรกนะครับนั่นก็คือสิ่งที่มันอยู่ในหัวใจ ดังนั้นเองนะครับในหะดีษดังกล่าวบทนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าอีหม่านของบ่าวคนหนึ่งคนใดเนี่ยมันจะยังไม่เป็นอีหม่านที่มีการยืนหยัดจนกว่าหัวใจของเขานั้นจะยืนหยัดได้ เมื่อหัวใจเนี่ยนะครับซึ่งเป็นหรือเจตนาเนี่ยนะพี่น้องซึ่งเป็นประตูแห่งการงานทั้งหลายนะครับมีการยืนหยัดนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวต่อนะครับว่าวะลายัสตะกีมุกอลบูฮูและหัวใจของเขาเนี่ยจะยังไม่มีการยืนหยัดฮัตตายัสตะกีมะลิซานุ จนกว่าลิ้นของเขา จะยืนหยัดตามหัวใจของเขา เห็นไหมครับ จริงอยู่ครับว่าทุกการงานนี่ขึ้นอยู่กับเจตนานะครับจริงอยู่ครับว่าทุกการงานนี่ขึ้นอยู่กับเจตนา แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่มันจะแสดงออกถึงเจตนารมณ์ในหัวใจอันชัดเจนนะครับมันจะต้องถูกถ่ายทอดมาผ่านคำพูดและผ่านการกระทำของเรานั่นเอง ในหะดีษบทดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นหะดีษที่ ซอฮีฮ์นะครับผมเป็นหะดีษที่ถูกต้องสามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานได้ ส่วนท่านอิบนุรอญับนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับซึ่งท่านนั้นเป็นปราชญ์นะครับในมัซฮับฮัมบาลี ท่านนั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดรองจากหัวใจที่ต้องอิสติกอมะห์ที่ต้องยืนหยัดเนี่ยนั่นก็คือลิ้นเพราะลิ้นคือกระบอกของ หัวใจ ลิ้นคือกระบอกของหัวใจและสามารถถ่ายทอดสิ่งที่มันอยู่ในหัวใจเนี่ยออกมาได้ นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ ว่าวันนี้นะครับการที่ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะพูดจาที่มันหยาบคายนะครับอาจจะพูดจาที่มันแสดงออกถึงความหยิ่งยโสความตะกับบร ถ้าจากหะดีษบทดังถ้าจากสิ่งที่ท่านอิบนุรอญับนั้นได้กล่าวไว้นะครับนั่นหมายความว่าหัวใจของเขานี่ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับกับที่ลิ้นของเขานั้นได้กล่าวได้พูดออกมา ดังนั้นครับเราในฐานะผู้ศรัทธานะครับ หัวใจนี่ จะต้องอีหม่านหัวใจนี่จะต้องขาวสะอาดนะครับและสิ่งที่เราพูดนะก็จะต้องเป็นสิ่งที่มันดีๆนะครับเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับซุนนะห์กับการกระทำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับสิ่งที่ให้เป็นข้อสังเกตณจุดนี้คืออิทธิพลของหัวใจและลิ้นที่มีต่อบ่าวคนหนึ่งในแง่ของการยืนหยัดหรือไขว้เขว ซึ่งผู้รู้บางท่านนะครับได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าคนคนหนึ่งจะยืนหยัดหรือจะ พลัดหลงเนี่ยนะครับ ที่เป็นสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับความยืนหยัดเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งเล็กๆสองสิ่งนั่นคือหัวใจและคือลิ้นของเขา หัวใจครับแน่นอนครับมันอยู่ข้างในนะครับเรานั้นไม่สามารถที่จะควักหัวใจของใครนี่ออกมาดูได้แต่เรานั้นสามารถดูได้ ด้วยกับลิ้นด้วยกับการกระทำของบุคคลดังกล่าว การพูดและการกระทำของ ใครคนใดคนหนึ่งนะครับมันจะส่อสิ่งที่มันอยู่ในหัวใจนั้น ออกมานะครับ ดังนั้นครับจากประโยคดังกล่าวนี้นะครับกล่าวได้ว่าหัวใจและลิ้นคือก้อนเนื้อที่เล็กที่สุดแต่ อวัยวะทุกส่วนของบ่าวคนหนึ่งต้องปฏิบัติตามมันทั้งสองซึ่งหากหัวใจและลิ้นยืนหยัดอวัยวะทุกส่วนก็จะยืนหยัดตามไปด้วย คราวนี้ครับเรานั้นก็จะมาพิจารณาดูหลักฐานนะครับที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องราวของหัวใจนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีรายงานนะครับจากท่านนุอ์มานบินบาชีรนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวนะครับในหะดีษที่พี่น้องนี่น่าจะเคยได้ยินกันหลากหลายครั้งนะครับอาลาอินนะฟินยะซะดิมุดฆะฮ์ พึงรู้เถิดว่าแท้จริงเนี่ย ในร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งอิซาซอลาฮัต ซอลาฮันยะซะดุกุลลุ เมื่อก้อนเนื้อดังกล่าวเนี่ยมันดี มันก็จะทำให้ร่างกายทั้งหมดเนี่ยมันดีตามไปด้วย วะอิซาฟะซะดัตฟะซะดันยะซะดุกุลลุ และเมื่อก้อนเนื้อดังกล่าวเนี่ยมันไม่ดี มันก็จะทำให้ ร่างกายในส่วนอื่นๆเนี่ยไม่ดีตามไปด้วย อะลาวะฮิยัลกัลบ พึงรู้ไว้เถิดว่าสิ่งดังกล่าวนั้นมันคือ หัวใจ นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าหัวใจเนี่ยนะมันจะ ถ้าหัวใจดีนะครับหัวใจดีตรงนี้หมายถึงหัวใจที่บริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการอามันอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความบริสุทธิ์ใจการมีเจตนาที่ดีนะครับการมีเจตจำนงที่ดีการมีการยืนหยัดจากหัวจิตหัวใจเนี่ยมันจะนำมานะครับซึ่ง เรื่องราวดีๆนะครับที่ถูกแสดงผ่านทางร่างกาย วันนี้ครับพี่น้องครับการที่เราไปหาหมอเนี่ยนะครับ สมมุติเราไปหาหมอนะครับแล้วเราเองเนี่ยนะก็รู้นะครับว่า หมอนี่แจ้งเรานะครับว่าเรานี่ป่วยเป็นโรคหนึ่งนะครับแน่นอนครับเอาง่ายๆเลยพี่น้องนะป่วยเป็นโรคหัวใจนะครับป่วยเป็นโรคหัวใจแน่นอนครับร่างกายของเรานี่เมื่อรับรู้เช่นนั้นนะครับร่างกายของเราในส่วนอื่นๆนี่นะครับก็จะ พลอยที่จะอ่อนแรงและอ่อนแอไปด้วยนะครับหากไม่มีกำลังใจที่มากพอนะครับอันนี้เป็นโรคนะครับที่มันเป็นในเรื่องของ รูปธรรม แต่มันจะมีอยู่โรคหนึ่งครับที่เป็น โรคของเรื่องนามธรรม นะครับนั่นก็คือโรคของหัวใจที่มันแข็งกระด้าง วันนี้ครับหัวใจของใครหลายๆคนนี่อาจจะเป็นหัวใจที่มันแข็งกระด้างโดยที่เรานี่อาจจะไม่รู้ตัวนะครับถามว่าเราจะเช็คได้อย่างไรครับว่าหัวใจของเรานี่มันแข็งกระด้างหรือไม่นะครับ วิธีการง่ายๆครับพี่น้องหากวันนี้ครับการอามันอิบาดะห์ของเราเนี่ยนะมันเป็นการอามันอิบาดะห์ที่ทำเพียงแค่ให้มันเสร็จๆไปนะครับไม่ได้ เจตนาทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจัง ไม่ได้ใคร่ครวญนะครับกับการกระทำของเราไม่ได้กระทำให้ออกมาอย่างดีที่สุดเนี่ยพี่น้อง นั่นก็อาจจะเป็นเหตุให้ นั่นก็อาจจะมีต้นเหตุนะครับมาจากหัวใจอันแข็งกระด้างของพวกเรา หรือวันนี้ครับเรานั้นเห็นความตายนะครับแล้วเรานั้นยังคิดไม่ได้นะครับว่าการมีชีวิตอยู่ของเราบนหน้าดุนยาเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยเราเนี่ยมาเพื่ออะไรนะครับนี่ก็อาจจะเป็นเหตุที่มาจากหัวใจที่มันแข็งกระด้างก็เป็นได้ ดังนั้นครับบรรดานักวิชาการจึงเสนอแนะวิธีการเอาไว้นี่อย่างมากมายเลยนะครับที่จะขจัดหัวใจที่มันแข็งกระด้างได้เนี่ยนะครับหลักๆเลย นะครับนั่นก็คือการใคร่ครวญต่อความหมายของอัลกุรอานไม่ใช่เพียงแค่อ่านอย่างเดียวนะครับแต่ต้องเข้าใจและใคร่ครวญต่อความหมายของโองการที่เราอ่านด้วย หรือนะครับอีกหนึ่งวิธีการที่ง่ายๆนะครับนั่นก็คือการที่เรานะครับ ไป เยี่ยม คนป่วยนะครับหรือไปทำการละหมาดญะนาซะห์ให้กับคนตายสิ่งดังกล่าวนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะทำให้หัวใจของเราเนี่ยได้พันลำลึกนึกถึงขึ้นมาได้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วนี่การมีชีวิตอยู่บนหน้าดุนยาของเรานี่เป็นไปเพื่ออะไรนะครับสำหรับการบรรยายในตอนนี้นะครับก็คงจะต้องกล่าวจากลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ฮาดีษบุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม